ให้ลดเสียงก้องของของกล้องได้
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ
มันบ่ไปสะท้อนทางหลัง
อยู่กับอยู่กับมือซาวของเขาทัวร์กันต้องต่อ
ห้องที่ที่มีปัญหาหลายที่สุดก็คือเส้นพีลา
นะครับ ว่า ทำอะไรวันนี้วันนี้วันนี้เรามาทำอะไร
เส้นพีลาเสียงก้อง
วันนี้กำลังอ่าอบรมเรื่อง
ถ้า
การวางตู้
ลงสายลำโพงบ่ได้
ดู
กับมุมบ่ได้เนี่ย
การทำโฟกัส
มันจะเป็น
ใช่ไหม
ใช่
หนึ่ง
อ่า
EFOCUS เป็นการ
พื้นมันบ่ได้ลำโพง
ออกแบบดีไซน์ตำแหน่งของการออกงาน
สะท้อนพื้น เป็นมันเป็นมันเป็นกระเบื้องหินอ่อน
ในการจัดเรียงตู้ลำโพงนะครับ
กับผนังบางบ่มีหม้องซับ
อือฮึ ความรู้ใหม่ใช่ไหมตอนนี้
ความรู้ใหม่
เสียง
ซึ่ง
นี่นี่จะจะผันตัวมาเป็นมือซาวเลยใช่ไหมเอ้ยจะผันตัวมาเป็น
สิ่งที่
system เลยใช่ไหมเนี่ย
จะมีไอเทมซับแผ่นซับเกต
ดูดูทรงแล้วเป็นมือ sound น่าจะสบายกว่านะผมดูทรงแล้ว
กับ เส้นพีลา
น้องน้อง
ไม่ต้องมาตั้งเครื่องอะไรยาก
ที่เสียงก้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถ้าออกอากาศไปนี่จะได้จะได้ออกจากวงไหมเนี่ย
แฮงแฮงบ่ได้แปลงแฮงว่ามันพื้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์เรียก
ลำโพงไปตรงเนี่ย
อาจารย์อาจารย์เรียกไอ้ไอ้นี้มันไว้ทำอะไรครับ
มันจะไปสะท้อนข้างหลัง ลงมา
EFOCUS บ่ครับ
ใช่
เอาไว้
แต่ฟังจะฟังบ่ค่อย่
อาออกแบบ
รู้เรื่อง
โดยที่เราไม่ต้องไปทดลองแขวนตู้ที่หน้างานครับนี่
แต่เป็นทางดอก
อืม
เป็นการซิมดูก่อนว่า
อะไรเพราะว่าค่าเนาะ ใส่
การตอบสนองแต่ละพื้นที่เนี่ยมันแตกต่างกัน มันครอบคลุมพื้นที่ไหม
แต่เฮ็ดห้องงามแต่ว่าเขาบ่ได้คำนวณ
อืม แปลว่า
พื้นที่
ได้ข่าวว่าถ้าโปรแกรมนี้ขอบคุณครับเพราะโปรแกรมนี้เนี่ยมันออกแบบเสร็จปั๊บมันสามารถมี
เสียง เสียงก้องของห้อง
spec sheet ส่งให้กับ
จะถือ
คนหน้างานที่ทำงานได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ได้ครับ คือ
อ๋อถือ
สามารถมีชีตให้คนไปติดตั้งโดยที่เราไม่ต้องไปหน้างานก็ได้ครับ
พูดง่ายๆคือ drawing หนึ่ง drawing ในการติดตั้งงาน
ใช่ครับ มันเป็นโปรแกรมที่แม่นยำ
ซอยลด
เวลาเราไปติดตั้งเสร็จ
เก้าองศา
เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิน
อย่างขึ้นเนี่ย มันก็จะซอยลดความความก้องของ
พื้นที่หน้างานเราไหม อย่างเงี้ยครับ
อืม
ห้องได้
ส่วนตอนบ่ายน่าจะเป็น Smart Light
Smart Light ตั้งแต่เรียนกันมาสองรอบแล้วเอาไปใช้สักทีอะ
อ่าผมไม่มีไอ้ <laughs> Data ครับ
โอ้อ๋อแปลว่าไอ้ที่ดีไซน์กันอยู่นี่คือต้องใช้ Data ของตู้นั้นๆยี่ห้อ
อันนี้
ใช่ใช่ครับ
นั้นๆเนาะเพราะมันมีตู้ระดับโลกทั้งหมดเลยนะโปรแกรมนี้
มันจะมันจะ ใช่ใช่มันจะเป็นสเปคของใครของมัน
นอกจากเฮ็ดเป็น
ตู้ของใครของมัน
ตัวที่สองเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตุ้ยพาไปทำสักทีเนาะเรา
เขาเฮ็ดเป็น อัฒจันทร์ก็ได้
ไปดูตู้แทนซาวเต็มระบบเลย
สมมติว่า
สสสงสัยเอ็มเอ็
เนี่ยตอน
ไป
มทีจะเอา
เป็นซับเพชร
เอาไปทำตู้เลยครับเอาตู้ไป
ของลำโพง
MT จะ
ทำ
มันมีที่มันมี
อาจารย์ถามถามอาจารย์โรเรียกว่า
อัฒจันทร์
ถ้าจะเอาถ้าจะเอา MT เข้าโปรแกรมบอกว่า
ไว้สำหรับนั่งเบิ่งถ้าจะ
ราคาเกือบสองล้านนะครับจะเอา Data เข้าใช่ไหม
ที่สอง เขาจะแก้
หลักล้านนะ
แก้กล้อง
เก็บเงินสองล้านสักครู่ครับ
ให้มันเป็นอัฒจันทร์
เนี่ยครับเดี๋ยวบรรยากาศดูบรรยากาศ
อาจจะแก้ข้อมูลสมมติว่า
ตอนนี้คือพี่ตุ้ยสอนอยู่นะครับนี่ครับ
อัฒจันทร์มันเลิก
กับพี่น้องสปปลาวนะครับเขาก็
มันเลิก
เสียเพชรเสียเพชร
มาช่วยกันนี่ครับนี่นี่ครับ อันนี้คือใครรู้จักนี่ครับเสียใหญ่เสียใหญ่ของ
อัฒจันทร์เลิกสิบห้าเมตร อ่าพื้นที่เลิกสมมติว่า
ของ โซนเวียงจันทร์นะครับเนี่ยครับเสียเพชรครับเห็นเห็นข้างหลังก็รู้ว่าเป็นเสียเพชรครับ
ห้า
นี่ครับ
อย่าถือสาผมครับ
อัฒจันทร์
อย่าถือสา
สิบห้า
ถือสาอยู่ครับอย่าถือสาผมนะครับ
อัฒจันทร์มันจะเป็นอ่าต้นไม้เขาแรก
เมื่อกี้แกเดินมาเล่นมุกแล้ว
เสียเพชรนะครับ
มันจะสูงประมมาณ
เมื่อกี้ก็
งงๆอยู่
หกสิบเซน
ครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็
แล้วก็ใส่สกรูเข้าไป
เป็นหนึ่งบรรยากาศที่ เราอยู่กันที่เวียงจันทร์กับงานสัมมนาของบริษัททีไลติ้งใช่ไหมครับอาจารย์เล่
จากว่าวัสดุต่อได้เลย ห่างจะสูงประมาณ
ทีไลติ้งนะครับของพี่ตุ้ยนะครับ
สี่เมตร
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเย็นเราไปดูอ่าไปดูตัวอย่างสินค้า
ใช่ใช่ของสาวๆที่ที่ผับที่ผับที่ตั้งหลักอะ
นะครับ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูกันอีกที โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับน้องใหม่ใน system ของวงการ PA นะครับ
ฝากฝากผมด้วยครับโอเล่ชาวทัวร์ครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
น้องใหม่น้องใหม่ครับน้องใหม่
สวัสดีครับ